ครับสวัสดีครับ ครับอยู่กับผมครัวบ่าวหนุ่มนะครับ ก็วันนี้ผมก็อยู่ที่ทุ่งนานะครับวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบนะครับ ข้าวที่ปลูกครับสองสายพันธุ์นะครับที่ปลูกติดกันนะครับ นะครับ ว่าสองสายพันธุ์นี้แตกต่างกันยังไงนะครับก็บางท่านก็ อยากทราบนะครับนะครับ ก็ นะครับ ข้าวที่ปลูกนะครับแปลงนี้นะครับเป็น ข้าวพันธุ์นะครับ สันป่าตองนะครับฮะแล้วก็เดี๋ยวฝั่งนี้ผมจะบอกทีหลังนะครับฮะ แปลงนี้เป็นของผมนะครับ ครับ ก็มันเป็นข้าวพันธุ์สันป่าตองนะครับตอนนี้ช่วงนี้ก็ บางรวงก็บาง บางช่อก็เป็นน้ำนมอยู่นะครับแต่บางช่อก็ เต่งตึงแล้วนะครับนะฮะ แต่มันก็จะตามๆกันนี่แหละครับนะครับ นะ ดูลักษณะข้าวนะครับจะเป็นอ่า เป็นแทงช่อออกมาอย่างนี้นะครับเป็นสีเหลืองนะครับนะฮะนี่คือลักษณะเด่นของข้าวพันธุ์ ข้าวเหนียวสันป่าตองนะครับนะฮะ นะครับ ครับ แต่ผมอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ได้กลิ่นนะครับกลิ่นของอ่าความหอมของรวงข้าวดอกข้าวนะครับนะฮะ ครับกลิ่นหอมนะครับผมมันหอมหอมแบบ หอมนะครับกลิ่นหอมข้าวอ่อนๆนะครับนะฮะ มันจะมีนะครับนะฮะดูดอกข้าวนะครับออกนะฮะ มันจะหอมตรงนี้แหละครับเนี่ย หอมตรงดอกข้าวนี่นะนะครับ ส่งกลิ่นหอมนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ออกรวงแล้วครับ นะครับ ครับเหลืองอลามนะครับ เตรียมท้องทุ่งนานะครับนะฮะนี่คือข้าวพันธุ์สันป่าตองนะครับมาดูอีกข้าวอีกอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับฝั่งนี้นะนะครับ อ่าข้าวฝั่งนี้นะครับ จากที่ดูนี่ก็ยังเขียวอยู่นะครับเนี่ยพันธุ์นี้ก็คือข้าวข้าวเหนียวเม็ดดำนะครับ ทางบ้านผมเขาเรียกว่าข้าวเหนียวเม็ดดำนะครับนะฮะ ก็ทำไมถึงเรียกว่าข้าวเหนียวเม็ดดำนะครับผมจะมาให้ดูนะครับ อ่าบางบางต้นที่มันแทงเมล็ดออกมานะครับเนี่ยฮะครับแต่มันก็จะไม่พร้อมกันนะข้าวพันธุ์นี้นะนะครับ อันนี้มันมันโผล่ออกมาก่อนนะครับ อ่าที่มันเรียกว่าข้าวเหนียวเม็ดดำก็คือว่าเม็ดมันนะฮะเนี่ย เปลือกมันจะเป็นสีดำๆหม่นๆหน่อยนะครับเนี่ย นะครับ ดำๆหม่นๆหน่อยครับนี่คือที่ทางบ้านผมเขาเรียกว่าข้าวเหนียวเม็ดดำนะครับ แต่ถ้าเกิดแกะออกมามันก็เม็ดเมล็ดสีขาวนะครับ เมล็ดข้างในก็สีขาวธรรมดานี่แหละแต่เปลือกมันเฉยๆนะครับที่มันจะออกดำหม่นๆนะครับนี่นะครับ ก็ มันจะลักษณะเด่นคือมันจะปีหน่อยนะนะครับข้าวพันธุ์เนี้ย ข้าวเหนียวเม็ดดำนะมันจะปีหน่อย นะครับ คือว่ามันมันออกรวงช้านะครับออกรวงช้านะครับก็ช่วงนี้ก็ ปลายตุลาแล้วแหละมันก็ยังไม่ออกนะครับเดี๋ยวดูลำต้นนะ ครับมันก็เริ่มกลมแล้วเนี่ยตัวนี้ครับ กลมแล้วนะครับ ข้าวสายพันธุ์นี้ก็ ลักษณะเด่นของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ ก็คือความนิ่มนะครับ กินกินนิ่มนะครับ ไม่แข็งเหมือนข้าวพันธุ์สันป่าตองนะครับ นะครับ ข้าวมันจะอ่อนนุ่มนี่ครับ คือลักษณะเด่นของมันนะครับ ก็กินอร่อยนะครับ แต่มันจะปีหน่อยนะครับ นะฮะ ก็ เรื่องละต้านทานโรคนี่ก็จะอ่อนแออ่าหน่อยนะครับ เพราะว่า แปลงนี้ก็พ่นยาฆ่าแมลงไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็มัน พวกเพลี้ยพวกอะไรนี่แหละนะครับ ที่จะมาโจมตีนะนะครับ แต่มาดูข้อแตกต่างระหว่างข้าวพันธุ์สันป่าตองนะอย่างแปลงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ปลูกเฉยๆนะครับ ไม่ได้พ่นยาไม่ได้พ่นอะไรก็ อ่า มันจะต้านทานโรคได้ดีกว่านะครับนะฮะก็ ตัวนี้ก็เริ่มออกรวงสวยแล้วนะครับ เลือกเอานะครับเนี่ยผมก็ถ่ายให้ดูนะครับ ว่าความแตกต่างระหว่างข้าวสองสายพันธุ์นะครับ ว่า อ่า ปีหน้านะครับท่านผู้ชมจะเลือกข้าวพันธุ์ไหนนะนะครับ นะฮะ นะครับ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะครับ ก็ไม่ว่าจะ เข้าในช่วงหน้าหนาวนะนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณปลายตุลานะผม วันนี้ประมาณวันที่อะไรนะยี่สิบกว่าแหละยี่สิบสองยี่สิบสามแล้วจ้ะจำไม่ได้แล้วประมาณนี้แหละไม่ได้ดูวันที่นะนะครับ ปลายปลายเดือนตุลาแล้วแหละนะครับ นะครับกำหนดที่จะเกี่ยวข้าวนี่ก็ประมาณ อีกไม่นานนี่แหละครับ กลางกลางเดือนพฤศจิกาแหละผมว่านะจะปลูกจะจะเกี่ยวละ เพราะว่าไม่ไหวกับพวกนกนะครับ เพราะว่านก ตัวเล็กๆอ่ะแถวบ้านผมมันเรียกว่านกอะไรนะนก นกกระจอกตัวเล็กๆอ่ะนะครับ มันจะมากินข้าวนะมันจับกินเนี่ยดูลักษณะเนี่ยดู ดูมันกินมันแหว่งไปเนี่ย นะครับ ที่มันแหว่งไปนี่นะอันนี้คือนกนั่นเนี่ย ยิ่งผมข้าวผมออกก่อนอย่างนี้นะนกมันจะยิ่งมาลุมผมเลยเนี่ยนะครับ ว่าข้าวมันเริ่มออกมาเล็ดแล้วออกมาเล็ดเต่งแล้วเนี่ยนะครับ นกมันก็ชอบมากินนะครับนะครับ กับทีนี้ก็ สั้นๆนะครับ ก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ข้าวสองสายพันธุ์นะว่า อ่า พันธุ์ไหนออกก่อนพันธุ์ไหนออกอ่าพันธุ์ไหนออกก่อนพันธุ์ไหนออกออกทีหลังนะครับขอขอไปลิ้นพันกัน <laughs> ครับผมนะฮะ สั้นๆครับคลิปนี้ก็ ขอลารับชมไปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ